สวัสดีครับวันนี้จะพามา ดูการ built-in คอท่อนะครับ อันนี้เป็นของรุ่น x max นะครับ อันนี้ก็จะ เก่าๆนะครับ กลางๆมาเลยครับ เราจะ เปลี่ยน ของที่ มันไม่สวยงามแล้วนะครับ ขัดออกนะครับ ให้มัน ดูดีขึ้นแล้วก็จะเป่าทำสีใหม่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ขัดก่อนเลยเป็นการขัด แบบยาวนานมากนะครับ อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอนะครับ กว่าจะหมดนะครับ มันต้องขัดให้ครบทุกที่นะครับ ขัดแล้วก็ ต้องไปเป่า แก๊สให้มันขึ้นสี แล้วก็จะ มา เชื่อมให้มันเป็นลายเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับ คอท่อต้องเนียนนะครับ ถ้าไม่เนียนเวลาไปเป่ามันจะไม่เป็นเส้น มันจะเป็นเส้นขึ้น อันนี้ก็คือขัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขัดเป็นงาน ไทเทเนียมดิบนะครับ คอตัวนี้จะเป็นคอไทเทเนียมนะครับ ไม่ใช่สแตนเลสนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ก่อนที่จะเป่าเราก็ต้องใช้น้ำยา เช็ด คราบฝุ่นสกปรกออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาของ ที่ใช้ทำความสะอาดนะครับ เราก็ต้องเช็ดให้มันถูแบบ ให้ คราบสกปรกที่ติดอยู่ตามถุงมือตามอะไรเราออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้บีบน้ำยาให้ชุ่มนะครับ อันนี้ก็คือเช็ดน้ำยายังไม่ได้เช็ดเดี๋ยวต้องเอา ถุงมือแห้งมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ถุงมือแห้งครับ เราก็ต้องทำให้มันสะอาด เวลาเป่ามันจะได้เป็นผิวเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นสีม่วงก็จะเป็นม่วงเดียวกัน ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นเงินเดียวกัน จะไม่ตัด จะสีมันจะไม่ตัดกันเหมือนเราจับน้ำมันเครื่อง เราไปจับที่เหล็กที่อะไรเนี่ยครับ จะไม่เป็นแบบนั้น ถ้าเราไม่เตรียมตรงนี้ อันนี้เราเช็ดเสร็จก็เป่าเศษสกปรกออกนะครับ ก่อนที่จะ ไปใช้แก๊สเป่านะครับ แก๊สเป่า ให้มันขึ้นสีอันนี้ ลูกค้าบอกว่าเอาออก ประมาณม่วงออกไปหาฟ้า อันนี้ก็เช็ดผ้าแห้งอีกรอบนะครับ เพราะว่าถ้ามันเราเห็นมองเห็นเป็นรอยนี่ มันจะ ขึ้นเป็นฝ้าเลย เวลาเป็นฝ้าเป็นจุดเป็นจุด เวลาเราเป่าร้อนนะครับ สีจะไม่สวยนะครับ อันนี้ประสบการณ์ก็หลายคออยู่ครับ กว่าจะ รู้จัก เทคนิคเล็กๆน้อยๆของการเป่าคอไทเทเนียม อันนี้เราไม่ได้ใช้แก๊สโดยตรงนะครับ เราใช้แก๊สที่ผสมออกซิเจนนะครับ มันจะควบคุมยากหน่อยเพราะผมใช้หัวแก๊สเป็นหัวตัด แล้วมาเป่าเอา ถ้าเป็นพวกหัวที่เป็นหัวใหญ่ๆ ใช้แก๊สอย่างเดียวอะไรนั้นมันจะเป่าง่าย มันจะทำง่ายกว่าแต่เราไม่ต้องไปซื้อเพราะเรามีพวกแก๊สอันนี้เราก็ใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆเป่า ให้มันขึ้น สีแล้วก็เอาตามใจชอบนะครับลูกค้าบอกว่าเอาให้มันช่วงประมาณสีม่วงไปหาสีน้ำเงินนะครับ ไม่รู้จะได้แค่ไหนก็ตามนั้นครับตามประสบการณ์ อันนี้จะเป็นแก๊สหุงต้มนะครับ ไฟนี่ต้องประมาณแก๊สประมาณ แก๊ส60หรือ 70% แล้วก็ที่เหลือเป็นลมนะครับ 30% อากาศต้องนิ่งนะครับ อันนี้เปลวแก๊สมันเป็น ไม่สวยนี่เพราะว่าเปิดพัดลมหลายตัวครับแล้วก็ทั้งพัดลมตู้ดูดด้วย ดูดควันไอเสีย อันนี้ก็ลองจับดูเช็คซาวดูก่อนครับว่า มันยังมีคราบสกปรกไหมถ้า เป็นคราบสกปรกนี่มันจะใช้ไม่ได้เลยครับถ้าเป่าปุ๊บมันจะขึ้นเป็นถ้าสมมติว่าเราเป็นรอยมือนิ้วมือไปจับนี่เป่าปุ๊บมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือเลย นะอันนี้ก็ต้อง ดูก่อนครับ ทุกขั้นตอนนี่กว่าจะเสร็จจบท่อใบหนึ่งถุงมือเกือบ10คู่นะครับ ถอดแล้วใส่ใส่แล้วถอดอยู่นี่ คลิปมันจะยาวมากครับถ้าทำเต็มผมจะทำประมาณชั่วโมง เกือบชั่วโมงครับ ถึง ก็พูดง่ายๆก็ชั่วโมงครึ่งน่าจะได้ครับเพราะว่า ไอ้เป่าแก๊สนี่มันจะนานมากเพราะว่ามันต้องค่อยๆให้มันเป็นสี ต้องค่อยๆเพิ่มความร้อนให้กับชิ้นงานครับ มันเป่าทีเดียวเลยไม่ได้เพราะว่าสีมันจะไม่สม่ำเสมอมันจะเป็น จุดจุดจุด ถ้าสมมติว่าเรา เป่าเร่งไปปุ๊บมันจะเป็น สีเหลืองเหลืองแล้วก็สีเหลืองทองแล้วก็มาเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลแล้วมาเป็นสีม่วง สีม่วงแล้วก็มาเป็นสีฟ้าสีฟ้าแล้วก็จะเป็นสีขาว แบบนั้นก็คือเราเร่งแก๊สเลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะจุด มันจะไม่ทั่วคอนะครับเราต้องลนๆอย่างนี้ให้มันเกิดความร้อน เป็นสีทองซะก่อนลำดับแรกเราต้องดูว่า สีทองมันทั่วหรือยัง อันนี้เราไม่ได้ใส่เครื่องหมุนนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องจับหมุน เราก็เลยต้องงานดิบครับ ก็เป่าทีละข้างทีละข้างเอา มันจะช้ามากเลย อันนี้ผมเป่าเกือบ30นาที เพราะว่าทุกอย่างมัน ไม่ได้ทำมันนี้โดยตรงนะครับนานๆมีทีก็เลยไม่ต้องไปลงทุนซื้อก็เป่ามือนี่แหละครับ ดูเปลวแก๊สจะ เหมือนมันจะออก แก๊สพวกนี้ต้องเป่าให้มันเป็นกึ่งสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ ถ้างั้น ถ้าแก๊สแรงเกินไป ท่อก็จะไหม้ กลายเป็นสีฟ้าไม่สวยครับ ฟ้า จางๆอะครับ ต้องให้เปลวแก๊สมันออกพุ่งๆไป เหมือนหลีๆ แก๊สต้องเยอะกว่าออกซิเจน ก็เป่าไปอย่างนี้แล้วครับ จนกว่าจะขึ้นมาเป็นสีที่ตามเราต้องการ ถามว่าจะให้มันเป็นสีน้ำเงินหมดเลย สีฟ้าหมดเลยมันไม่ได้ครับ มันเป็น ตามไอ้นี่มัน ตามมือเราอะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมุนหรือว่ามือจับมันต่างกัน เพราะว่าเครื่องหมุนจะสม่ำเสมอ อันนี้มันจะ ตามมือเราเลย ถ้ามือนิ่งมันก็จะวนไปซ้ายขวาซ้ายขวา นี่ครับ ตรงนี้ถ้า ตรงนั้นไม่สม่ำเสมอเราต้องเติมแบบนั้นแหละครับ เฉพาะจุด แล้วก็เป่าหา ไอ้ไทเทเนียมนี่ถ้าเกิดเป่าขึ้นเป็นสีทองปุ๊บอีกแป๊บเดียวเลยนะครับ ถ้าให้ความร้อนไม่ดีมันก็จะเป็นม่วงเฉพาะจุด อันนี้ต้องรอจังหวะ ถ้าผมจุ่ม หัวแก๊สลงไปปุ๊บแป๊บเดียวมันจะขึ้นม่วงเลย แต่มันจะขึ้นม่วงเฉพาะตรงที่เราไปใกล้ๆ มันทำเร็วไม่ได้ครับ มันต้องช้าๆ ถามว่าคนที่เคยลองทำเอาแก๊สกระป๋องมาเป่าอ่ะ มันเป่าได้ครับ แต่มัน เปลวมันไม่ได้ครับ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ เวลาเป่ามันจะเป็นเฉพาะจุด สีมันจะดูมาไม่สวย ถ้าสมมุติว่าตรงนึงเราเป่าเป็นสีน้ำเงินได้ปุ๊บ อีกตรงนึงปุ๊บขยับมามันก็เป็นสีฟ้า ฟ้าจางๆอ่ะ ไม่สวยครับ เหมือนไทเทเนียมโดน ท่อใช้งานแล้วครับ อันนี้ก็ จับอยู่นั่นแหละครับ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบ นัดลูกค้าไว้ 2 ชั่วโมง อันนี้เป็นท่อ ไทเทเนียมนะครับ ใส่รุ่น x max 300 นะครับ ตัว ล่าสุดนะครับ ตัว เซ็นเซอร์อยู่คอท่อนะครับ เดี๋ยวเป่าไปต่อไปสักพักมันก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินเหมือนที่เราเห็นตามท้องตลาดที่เขาทำขายนะครับ แต่มันจะไม่เนียนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องหมุน มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จุดๆประมาณนี้ พอเราเป่าเสร็จ เราต้องไปเชื่อมตามรอยเชื่อมตามรอยข้ออีกนะครับ มันจะได้แบบสีมันจะได้ตัดกันสวย อันนี้เราเป่าได้ทีละข้างนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างที่มันไม่โดนไฟ เราต้องมาค่อยๆเบาๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับทำกับไทเทเนียมพวก งานไดงานเป่าสีครับมันก็จะค่อยๆขึ้นอย่างนี้ เราจะเป็นเน้นไม่ได้ไหมถ้าเราเน้นปุ๊บมันก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆจะไม่สวย แก๊สแรงก็ไม่ได้ลมแรงเกินไปก็ไม่ได้ จะสีไม่สวยเลย ก็จะเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะให้ดูตอนเสร็จอันนี้ผมเชื่อมเสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายตอนเชื่อมให้ดูครับ พอดีลืมกด วิดีโอครับ ลืมกดบันทึก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมที่เคย ซื้อมาตอนแรกๆครับแต่อาจจะไม่สวยเท่าเขาเพราะว่าเขา ตรงที่มันขัดไม่ถึงมันก็เป่าไม่สวยครับอันนี้ที่รอยผมเชื่อมอาร์คมาแล้ว รอบสอง ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ